เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนเดินป่าหายาก กดหาในกลุ่มออนไลน์ community เดินป่าดีกว่า น่าจะมีแต่คนที่ชอบเหมือนเหมือนกันนะ เลือกที่ไหนดีนะ อุ๊ย คนนี้แล้วกัน รูปโปรไฟล์หล่อมาก จอยจริงๆ นานๆจะเจอเพื่อนคอเดียวกัน รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานมาก สบายใจละ ไปทริปนี้ได้แก๊งเพื่อนเดินป่าแล้ว ส่ง location มาเลยครับ เดี๋ยวไปรับที่บ้าน ไปพร้อมกัน มีน้ำใจซะด้วย จัดไปจ้า อุ๊ย มาไวเวอร์มาก รอแป๊บนะคะ
อืมมารับแล้วนะครับ ไปเดินป่ากันไหมครับ คนสวยอืม
นั่นไง อยากจะได้มิตรภาพดีๆ แต่ดันได้มิจฉาชีพ ปลอมเข้ามาหลอกลวงซะงั้นนะ <laughs> โอ้โหมันคนละมิตร แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพวกสแกมเมอร์ เรามารู้ทันการล่อลวงของสแกมเมอร์กันได้ใน TICTACTECH วันนี้เลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TICTACTECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยีกับผมข้าวต้นสมบูรณ์ เราจะพาทุกคนไปรู้จักเข้าใจแล้วก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน เพื่อทุกคนจะได้ทันโลกอย่างอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยนะครับ โลกออนไลน์ทุกวันนี้นะครับ สามารถที่จะเชื่อมโยงเราทุกคนที่อยู่ห่างกันนะให้เข้าใกล้กันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ทุกวันนี้จะเกิดการรวมตัวกันแล้วก็เป็นกลุ่มของคนที่รักหรือว่าชอบอะไรเหมือนๆกันนะครับ อย่างเช่น กลุ่มคนที่รักการท่องเที่ยว กลุ่มคนที่รักการทำอาหาร และก็ยังมีกลุ่มคนอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ ฟังดูดีใช่ไหมล่ะครับ มิตรภาพที่เกิดจากการที่เราชอบอะไรเหมือนๆกัน แต่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ มิตรภาพอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือว่าสแกมเมอร์ก็ได้ ที่หลอกให้เราตายใจ จนแชร์ข้อมูลส่วนตัวที่มันสำคัญกับตัวเรา จนทำให้เราเกิดความสูญเสีย จนเราไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะครับ ถ้าใครที่เคยโดนสแกมเมอร์หลอกเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าคนเหล่านี้เขามาแบบเนียนมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าคนที่เคยโดนสแกมเมอร์หลอกเนี่ยเขาโดนหลอกด้วยหลุมพรางอะไรบ้างครับ
เขา add ไลน์มา จากนั้นก็เริ่มชวนคุย เป็นหมอที่ชลบุรี แล้วก็โปรไฟล์ก็ดีมาก เป็นแบบผู้ชายหล่ออะ คุยมาทุกวันเลยนะ เริ่มรู้สึกแบบว่าเหมือนโดนจีบอะ ชวนคุยมาเรื่อยๆ เริ่มรู้สึกว่า ทำไมหมอว่างจังเลยอะ มีเวลาคุยเหลือเกิน หมอจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยคิดว่าสแกมเมอร์แหละ ก็ไม่ได้เสียเวลาคุยนานมากค่ะ
หนูอยากจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบ หนูก็เลยศึกษาหาความรู้จากกลุ่ม เฟซบุ๊กแบรนด์เนมมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคนทักมาคนนึงกระเป๋าที่เธอหาอยู่อะไรเงี้ยในราคาพิเศษด้วย ถ้าเธออยากได้ เธอต้องโอนเงินมัดจำมาให้เขาก่อน เอ๊ะ มันถูกกว่าแบบถูกจนน่าตกใจค่ะ หนูก็เลยแบบไว้ก่อนแล้วกันค่ะ ไม่ไม่ได้โอนไป
เอ่อผู้หญิงคนหนึ่งเขาทักมาหยอดความหวานเงี้ยเหมือน feel แฟนกันเข้าเดือนที่สองใช่ไหมเขาก็ให้เราโอนตังค์ให้เขาเป็นครูต่างจังหวัดพอดีเพื่อนผมอ่ะอยู่จังหวัดนั้นด้วยผมก็เลยให้เพื่อนไปดูให้โรงเรียนเนี้ยมีครูชื่อนี้ได้ไหมพอไปสืบดูมาว่าอ่าไม่มีแล้วเหมือนเขาไปเอาอ่ารูปคนอื่นมาเป็นสมัครเป็นเฟซตัวเองครับ
โอ้โห แต่ละคนเนี่ยต้องมีทั้งสติแล้วก็ไหวพริบมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะเสียหายหลายอย่างเลยนะ แหมผมอยากรู้จังเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีสแกมเมอร์เนี่ยเขามาหลอกตีซี้กับเราผูกมิตร แล้วล่อลวงที่จะเอาข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยเราเนี่ยจะรู้ทันเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทดสอบกันหน่อยดีกว่ากับช่วง Tech Challenge ครับ
ข่าวคนโดนสแกมเมอร์หรือว่ามิจฉาชีพออนไลน์ที่มาหลอกลวงเนี่ยมีออกมาให้เห็นบ่อยๆครับ โดยเฉพาะรูปแบบที่หลอกให้หลงรักผูกมิตรตีสนิท สร้างความคุ้นเคยจากความชอบความสนใจในเรื่องที่เหมือนเหมือนกันจนเหยื่อไว้ใจและยอมให้ข้อมูลส่วนตัวไป กว่าจะรู้ตัวก็เสียหายซะแล้ว และเพื่อฝึกฝนตัวเองให้เราเนี่ยรู้เท่าทันการหลอกลวงของสแกมเมอร์ที่แฝงตัวมาเป็นมิตรเหล่านี้ครับ จึงเกิดเป็นภารกิจลับจับจุดคนใจอ่อนในวันนี้ทีมงานจะจัดทำบูธกิจกรรมครับ เพื่อให้น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยที่สมัครใจกรอกแบบสอบถาม หาเพื่อนเข้าร่วมกลุ่ม community ตามไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองชื่นชอบและให้ความสนใจ โดยในแบบสอบถามของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นระดับเลเวลของข้อมูลที่ต้องกรอกครับ ตั้งแต่ความรู้พื้นฐานในเรื่องที่ชอบ การกรอกข้อมูลส่วนตัวที่อยู่เลขรหัสประจำตัวประชาชนไปจนถึงเลเวลขอเลขบัญชีธนาคารกันไปเลยโอ้โหเรามาดูกันครับว่าจะมีกี่คนที่จะเป็นผู้ให้ข้อมูลกับทีมงานจนครบเข้ากลุ่มสำเร็จ เพราะพวกเขาเนี่ยอาจจะเสี่ยงถูกสแกมเมอร์หลอกก็เป็นได้นะ
สนใจกิจกรรมไลฟ์สไตล์อะไรนะครับ
ท่องเที่ยวครับ
แคมปิ้งครับ
แคมปิ้ง
adventure นิดนึงใช่แบบไม่ค่อยน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่
ส่วนมากก็เล่นเกม ชอบเกี่ยวกับเรื่องเล่นเกมครับ
ชอบไปข้างนอกกับเพื่อนไปกินข้าวหรือไปเล่นร้องคาราโอเกะอะไรอย่างงี้กับเพื่อน
โอ้โหตอบมาแบบนี้แววตาใสซื่อครับมาดูกันครับว่าแต่ละคนจะรู้ตัวไหมว่ากำลังจะให้ข้อมูลกับมิจจี้มิจฉาชีพอยู่อะสาม สอง หนึ่งเริ่มภารกิจ มาแล้วครับน้องๆกลุ่มแรกของเราตั้งอกตั้งใจทำแบบสอบถามกันมากเลยจะรู้ไหมเนี่ยว่าโดนเข้าแล้วอ่ะแต่แหม เอ็ม ซี ของเราก็ทำได้สมจริงนะครับเป็นใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เชื่อนะครับเนี่ยว่ามีกิจกรรมเนี้ยจริงๆอ่ะในแบบสอบถามนี้น้องๆจะมีส่วนที่ให้กรอกข้อมูลหลายส่วนด้วยกันหลายๆคนหน้านิ่วคิ้วขมวดหันไปถามเพื่อนด้วยนะครับว่าตอบยังไงดีเนี่ย นั่นไงมีน้องเอะใจกับแบบสอบถามหลายคนเลยครับ สาวๆสามคนนี้ติดอะไรในแบบสอบถามกันแน่นะครับ มาอีกแล้ว สาวน้อยตัวเล็กหน้าตากังวลมากเลยครับเนี่ยเหมือนน้องจะติดปัญหา ไม่อยากใส่ข้อมูลบางอย่างอ่ะ น้องเสื้อดำดูติดปัญหาการกรอกข้อมูลเช่นกันครับ
ไปหากันได้เลยนะคะ ผมสีแดงตรงนั้นนะคะ รับสมุดอันนี้ไปด้วยเป็นของที่ระลึก เดี๋ยวไปแจ้งเขา
มาอีกแล้วครับ กลุ่มคนที่เอะใจไม่ยอมให้ข้อมูล นอกจากจะมีคนเอะใจแล้วยังมีน้องหลายคนเลยครับ ที่กรอกข้อมูลให้ทางทีมงานเราหมดเลย อ่ะมีคนเอะใจด้วย แต่ก็ยอมกรอกนะเนี่ย
ไปได้เลยค่ะ
สามสาวคนนี้ก็กรอกมากันหมดโดยไม่เอะใจอะไรเลยครับ และนี่อาจจะเป็นกลุ่มที่โดนหลอกเป็นแก๊งใหญ่มากที่สุด เพราะน้องทุกคนยอมกรอกข้อมูลให้พวกเราหมดเลยอะ มามาถึงคราวเฉลยกันครับ แต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง
มีกล้องแอบถ่ายเราอยู่เต็มไปหมดเลย
บางคนอึ้งจริง ไม่คิดว่าจะโดนทีมงานแอบถ่าย สังเกตพฤติกรรมของพวกเรากันแบบแนบเนียนเลยนะครับเนี่ย
ทำไมเราถึงไม่สะดวกตอบ
มีแค่ตัวที่อยู่ปัจจุบันกับเลขที่บัตรประชาชนนะคะรู้สึกว่ามันส่วนตัวเกินไปที่จะให้ข้อมูล หนูดูด้วยมันไม่มีชื่อบริษัทหรือว่าอะไรที่มันเป็นแหล่งข้อมูลที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีชื่อบริษัทอะไรอย่างงี้ ถ้าสำหรับคนที่สังเกตหน่อยก็จะอาจจะเชื่อได้
ผู้ฉลาดมากครับ สังเกตแม้แต่บูธที่เราตัดขึ้นมา อันนี้สุดยอด
มิจฉาชีพเยอะค่ะ หนูก็เลยไม่กล้ากรอกข้อมูลมั่วซั่วอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะมันเป็นข้อมูลส่วนตัว
ค่ะ มันเป็นบัญชีธนาคาร
แล้วก็เลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเอ๊ะไปตั้งแต่แบบว่า เฮ้ยทำไมมีกรอกข้อมูลบัญชีด้วย มันก็เลยแบบว่างงๆว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นมาทำไมต้องกรอกตรงนี้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ก็มันเป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะ คือรู้สึกว่าถ้าถ้ากรอกแบบเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่มันอันตรายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่อยากจะกรอกใช่ ขนาดดาราดังๆยังโดนโกงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จริงครับ พูดถูกเลยครับ
แบบนี้มีอะไรเอะใจเลยเหรอ
มีครับ แต่ว่าเพื่อนมันลงด้วย <laughs> ก็เลยแบบลงไปตาม
อ้าว ตามเพื่อนนะครับเนี่ย แต่ก็ยอมให้ข้อมูลไป
กรอกไปมั่วๆครับ
อ๋อ คือเราบอกว่ามั่ว
โอ้โหฉลาดครับ แอบใส่มั่วด้วย เอ้ย ถือว่าป้องกันตัวเอง
กรอกหมดค่ะ เพราะว่าแบบก็คิดว่ามันคงไม่เป็นอะไร จริงๆ หนูเอ๊ะตรงชื่อธนาคารเอาไปทำไม บัญชีเอาไปทำไมวะ
แต่กรอกมาหมดนะครับเนี่ย
สงสัยก็เลยลองมากรอกดู
แล้วเป็นไง
โดนหลอกไงครับ
ก็โดนอยากได้ของแถม
ครับ อยากได้ของแถมแต่โดนต้ม <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร แก๊งนี้โดนหลอกนะครับ
พี่ดูน่าเชื่อถือใช่ไหม
ใช่ หน้าพี่ดูเป็นมิตร
มิจฉาชีพ
ภารกิจในวันนี้ครับ มีน้องๆมาร่วมทำแบบสอบถามทั้งหมด สามสิบห้า คน มีคนที่หลงให้ข้อมูลกับทีมงานไปทั้งหมด ยี่สิบหก คน และไหวตัวทันทั้งหมด เก้า คนเท่านั้นเองครับ ซึ่งทีมงานได้รับการอนุญาตจากน้องๆอาสาสมัครทุกคนในการถ่ายทำการทดสอบเทคโนโลยีครั้งนี้แล้วนะครับ ส่วนข้อมูลส่วนตัวทางทีมงานได้ทำการทำลายทิ้งเรียบร้อย หายกังวลเรื่องความปลอดภัยได้เลยครับ หลังจากการทดสอบภูมิต้านทานกลลวงจากหมู่มิจฉาชีพ ผู้เกือบประสบเหตุของเรา เขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
เรารู้จัก scammer ที่เข้ามาแบบว่าตีเนียนสนิทกับเราทำความรู้จักเราแล้วหลอกเอาเงินเราไหม
อืมไปเจอพูดคุยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราฟังเขาแล้วเราฟังเหตุผลเขาไม่ขึ้นเราก็แบบไม่เอาแล้วครับ
อ๋อ น้องเคยเจอมานี่เอง มิน่าล่ะระวังตัวมากเลย
ปลอม
ส่วนใหญ่เป็นชวนทำงานอะไรอย่างเงี้ยเลย
มีชวนเป็นชวนทำงานออนไลน์บอกว่าเป็นแอดมินตอบแชทง่ายงานสะดวกแต่ว่าจริงๆก็ น่าจะไม่ หลอกเอาตังค์
เห็นไหมครับน้องๆแต่ละคนเนี่ยเจอประสบการณ์ของจริงมาหมดเลย แต่สุดท้ายก็กรอกอยู่ดี ส่วนมากเนี่ยไม่เอะใจอะไรและคิดว่าข้อมูลที่ให้มานะก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้นะครับ ข้อมูลเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การหลอกในขั้นต่อไปได้ รอบหน้าถ้ามีโอกาสอย่ายอมให้ของแถม หรืออะไรที่ตรวจสอบไม่ได้เนี่ยมาเอาข้อมูลเราไปนะครับ
เรื่องของการหลอกสร้างความไว้วางใจก็จะเป็นลักษณะของการ ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์นะครับพอมีการพูดคุยกันสักระยะหนึ่งนะครับถือว่ามีความไว้วางใจกันระดับหนึ่งก็มีการเปิดใจพอมีการเปิดใจก็จะเริ่มที่จะชักชวนฝั่งตรงข้ามให้มีการลงทุนโดยเขาจะมีการให้ username แล้วก็ password สำหรับตัวเหยื่อได้เห็นภาพเดียวกันกับเขานะครับพอเขาสร้างความไว้วางใจระยะหนึ่งนะครับกราฟต่างๆมันก็จะขึ้นตัวเลขทำให้เหมือนกับมีผลตอบแทนได้จำนวนมากเหยื่อก็จะโอนเงินเข้ามาพอมีการโอนเงินเข้ามาเนี่ยตัวกราฟหรือตัวผลตอบแทนในพอร์ตเนี่ยก็จะขึ้นมาระดับสูงทำให้เหยื่อรู้สึกว่ามีความหวังและก็เพิ่มจำนวนเงินนะฮะอีกจำนวนมากนะครับเคสที่เราเจอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามล้านบาทเป็นการหลอกลวงผ่าน ไอ จี แล้วก็ ชักชวนให้มีการลงทุนการคุยเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าคุยแล้วโอกาสที่เราจะถูกหลอกมีสูงอันนี้มีการวิจัยระดับชาตินะครับเราไม่พูดคุยเนี่ย เราไม่ถูกหลอกแต่พอพูดคุยแล้วคนที่พูดคุยประมาณอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะถูกหลอกแปลว่าเกินครึ่งลงทุนวันนี้นะ หนึ่งพัน บาทได้คืนมา สามร้อย บาทวันนี้เลยอย่างเงี้ยไม่มีอยู่จริงอยากจะบอกเลยอย่ามีความหวังเลยครับอะไรก็ตามที่มันดีเกินจริงเราอยากให้หยุดฮะขอให้เอ่อเรามีสติและเราก็ตัดสินใจที่จะหยุดมันหากว่าเรารู้ตัวว่าถูกหลอกไปแล้วนะครับสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องพยายามเก็บหลักฐานทุกอย่างนะครับตั้งแต่การพูดคุยครั้งแรกเลยว่าผ่านแพลตฟอร์มไหนมีการเชื่อมโยงมาแพลตฟอร์มไหนเลขบัญชีเบอร์โทรศัพท์อีเมลอะไรก็ตามที่จะพอจะระบุตัวผู้ร้ายได้เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ใช้ในการแจ้งความแต่ว่าที่ผมบอกเนี่ยถ้าเรามัวแต่รวบรวมเนี่ยอาจจะใช้เวลาเยอะสิ่งแรกที่เราควรทำเลยคือเราโทรศัพท์เข้าไปนะครับปัจจุบันประเทศไทยรณรงค์ให้โทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเบอร์ call center ของศูนย์ที่รับแจ้งความออนไลน์นะครับเมื่อเรามีการโทรไปเราบอกเลขบัญชีของผู้ร้ายเนี่ยนะครับตัวธนาคารจะทำการอายัดบัญชีให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเงินของเราเนี่ยยังไม่ออกเงินมันอยู่ในระบบนะครับในส่วนนี้เรามีโอกาสที่จะขอคืนได้นะครับอันนี้คืออยากให้ติดต่อแจ้งความโดยเร็วที่สุดนะครับจากนั้นค่อยทำการรวบรวมหลักฐานตามที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับแล้วก็เอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ส่งเข้าไปที่ระบบแจ้งความออนไลน์นะครับก็จะสามารถที่จะทำให้เรียกว่าลดความเสียหายของเคสนี้ได้ครับ
มิจฉาชีพออนไลน์ที่หลอกลวงด้วยความรัก หรือว่า Romance Scammer อาจจะไม่ใช่เพียงแค่การเข้าหาเหยื่อแบบเชิงชู้สาว ที่หลายๆคนเข้าใจเพียงอย่างเดียวครับ แต่ยังมาในรูปแบบของการผูกมิตรตีสนิทอยากเป็นเพื่อน แล้วเข้าไปหาเหยื่อจากความชอบที่คล้ายๆกัน เพื่อนำไปสู่การหลอกลวง วันนี้เรามีจุดสังเกตวิธีการเข้าหาเหยื่อแบบผูกมิตร พร้อมกับวิธีรับมือจากเหล่า Romance Scammer กันครับ เริ่มจากการเข้าหาเราของ Romance Scammer รูปแบบหลอกตีสนิทมักมีเป้าหมายก็คือ หลอกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ฉันเพื่อน พี่น้องแฝงตัวมาตามกลุ่ม community ของคนที่ชื่นชอบ หรือสนใจอะไรคล้ายๆกัน วิธีการเข้าหาของมิจฉาชีพแนวนี้ มักจะทำทีเป็นมาคุยกับเราครับ ในเรื่องที่เราในสนใจ สอบถามขอความช่วยเหลือ โดยใช้ระยะเวลาหลายสัปดาห์ หรือว่าเป็นเดือนจนเราไม่ทันรู้ว่านี่คือกลอุบายสร้างความเชื่อใจให้กับเหยื่อครับ ในตอนท้ายอาจจะมาหลอกขายของหายากที่ราคาดี หรือหลอกขอข้อมูลส่วนตัว บางรายอาจชวนลงทุนที่อ้างว่ามีผลตอบแทนที่ดี แต่ดูแล้วไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นัก การป้องกันจากมิจฉาชีพที่เข้ามาแอบเนียนตีสนิทกับเราเนี่ยก็ต้องอย่าเชื่อใจใครหรือไว้ใจใครง่ายๆครับ อย่าเด็ดขาดรักษาข้อมูลส่วนตัวของเราไว้ให้ดี ไม่ว่าจะชื่อนามสกุลที่อยู่ข้อมูลทางการเงินของเรา หากดูแล้วว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกๆ เช่น รูปโปรไฟล์ดูไม่ใช่ตัวจริงอ่ะหรือว่าสนใจใส่ใจเราผิดปกติ ชอบสอบถามเรื่องส่วนตัวของเรามากเกินไป หรือขอให้เราทำสิ่งที่เราไม่สบายใจ ไปจนถึงร้องขอความช่วยเหลือทางการเงินให้ทำการบล็อกครับเพื่อยุติการหลอกลวงในทันทีส่วนหากว่าใครสงสัยว่าจะโดนเข้าแล้วแล้วก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ทันทีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ทันทีเลยครับ
ฮะ โอนไปให้แสนหนึ่งเนี่ยนะ
ก็แหมก็น้องเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินไปช่วยแม่เป็นค่าผ่าตัดน่ะ
ไอ้พวกมิจฉาชีพพวกเนี้ย มันรู้จุดอ่อนพวกเรา อย่างแกเนี่ย มันหลอกให้มารักแล้วก็ตายใจ ถ้าเป็นฉันนะ ไอ้พวกโจรพวกเนี้ย มันไม่ได้กินเงินฉันสักบาทหรอก ไปอีหนูเข้าบ้าน
ป้าแดงใจเย็นๆนะใจเย็นนะป้าแดงนะ
มามาขอกำลังใจแล้ว ซ้ำเติมกันจะได้
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเชิญเข้ากลุ่มวัยรุ่นสายบุญ มีบุญบอกด้วย ดูโปรไฟล์ยังไงก็เป็นสายบุญเหมือนกัน จอยเข้ากลุ่มดีกว่า อืม
มิจฉาชีพผูกมิตรตีสนิทลวงเอาข้อมูลส่วนตัว แอบอ้างเป็นคนรู้จักเรียกเงินเหยื่อสูญเงินกว่าหนึ่งล้านบาท
โอ้โห แม่ มิจฉาชีพสมัยนี้นี่น่ากลัวจริงๆเนาะ มาหลอกตีสนิทเอาข้อมูลไปหลอกคนรู้จักได้เลยนะเนี่ยแม่ระวังนะ
อืมนี่ลูกพระท่านก็สอนว่าอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนี่ ถ้าเป็นแม่นะ ไม่มีทางได้โดนกินหรอก จะมาหลอกแบบไหน ฉันก็รู้ทันหมด
ดีแหละหนูจะได้สบายใจ
สวัสดีตอนเย็นร่วมสะสมพลังบุญขึ้นสวรรค์ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้วัดในพื้นที่ห่างไกลช่วยให้พระได้มีน้ำไฟใช้ สาธุขอให้ลูกได้เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ด้วยเถิด จากบุญที่คุณทำมาตลอดเราเห็นความสม่ำเสมอ เลยอยากบอกว่า ลุ้นเสริมเพิ่มบุญกับโครงการพิเศษ เพียง ห้าหมื่นบาทได้รับจารึกชื่อบนกำแพงวัดเป็นสิริมงคลโอ้ย
โอ้ยร้อน แม่ทำอะไรอ่ะเออแม่หนูเจอยายแจ๋วด้วยที่ตลาด แต่เดี๋ยวกินข้าวเล่าให้ฟังร้อนเอาของไปเก็บก่อนนะอ่ะตบทำอะไรเนี่ยก็ถามแม่แล้วนะ
ขาดอีกตั้งสามหมื่น อุ้ยเอาไงดีเนี่ย
เหนื่อยจังเลยแม่ นี่
อะไรลูก
หนูไปเจอยายแจ๋วมา
แจ๋วไหน
อ้าวนี่ไงยายแจ๋วคนนี้ไงหนูยังถ่ายรูปมาเลยสวยมากเลยแม่
แจ๋วไหน
เนี่ย แม่ เงินหนูหายอะแม่ โอ้ เงินหนูหายตั้งสามหมื่นนะแม่ โอ้ยโอ้ยแม่ต้องเป็นเมื่อกี้นี่แน่เลยที่หนูไปตลาดอะแม่มิจฉาชีพเอาเงินของหนูไปแล้วทำยังไงดีอะแม่อุ้ยแม่อย่าเพิ่งกินข้าวไปไปโรงพักไปแจ้งความกับหนูก่อน แม่
แม่เอาไปเองลูก
สามหมื่นเนี่ยนะแม่แม่เอาไปทำอะไร
แม่ขอยืมเงินลูกสามหมื่นเอาไปทำบุญก่อนเดี๋ยวแม่คืนให้นอกจากเราได้บุญนะเราก็ยังได้ชื่อไปจารึกอยู่บนกำแพงวัดอีกด้วยแม่ใส่ชื่อเราสองคนนะ
โอ้โหแม่ทำบุญอะไรเนี่ยตั้งสามหมื่นชื่อละหมื่นห้าเลยเหรอ
หมื่นห้าที่ไหนสองคน ห้าหมื่น
ห้าห นอุ้ยแม่โดนหลอกหรือเปล่าเนี่ยทำบุญที่ไหนแพงขนาดนี้
ไม่โดนหลอกหรอกลูก นี่นี่นี่เพื่อนแม่นะ นี่แชทคุยกันทุกวัน เอาเงินไปช่วยทำบุญกันเนี่ย
ไหนดูสิ
อืม
โหห้าหมื่นทำไปได้ยังไง
ข่าวด่วนมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความจำนวนมาก มิจฉาชีพแก๊งทำบุญลวงโลกโกงเงินเหยื่อรายใหญ่ โดยใช้บัญชีม้าชื่อ นางสาว
นางสาว
บุญบารมี
บุญบารมี
เลิศล่านภาลัย
เลิศลาดนภาลัย ฮะ แม่ เลิศเลิศเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เลิกเดียวกันลูก
หนูว่านะไปโรงพักก่อนดีกว่าไปแจ้งความแม่เชื่อหนูไปแจ้งความก่อนดีกว่าเงินตั้งเยอะอะแม่เอาไปให้เขาได้ยังไงไปไปเถอะไปเถอะไปไปเถอะแม่เอาลุกไหวไหมเนี่ย
เป็นตะคริวลูก
โอ้ยตายแล้วเงินเนี่ยดูซิอยู่ดีๆก็โอนเงินไปให้เขาตั้งสามหมื่นห้าหมื่นเนี่ยแม่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันเพื่อนที่ไหนต้องโอนเงินให้เยอะขนาดนี้เอาระวังหน่อยแม่
อื มพวกมิจฉาชีพไม่ได้เงินฉันหรอก โอ้ย
ก่อนจะพูดอะไรเนี่ยก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณยายก่อนเลยนะครับว่าอย่าให้เจอซ้ำสองเลยนะเพราะแทนที่จะได้บุญเนี่ยได้หนี้เฉยอย่างว่าแหละเทคโนโลยีสมัยนี้มันก้าวหน้ามากๆนะครับมันแลกมากับการที่มิจฉาชีพเนี่ยก็จะเข้าถึงตัวเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเช่นกันและใครก็ตามนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสแกมเมอร์เนี่ยอยากให้มาช่วยกันแชร์ทาง Facebook Fanpage ของรายการ TICTACTECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยีกันนะครับจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากๆเลยสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาไปรู้จักกับอาชีพในฝันของเด็กรุ่นใหม่ในยุคนี้นะครับก็คืออินฟลูเอนเซอร์อาชีพที่ได้รับแสงสปอตไลท์ส่งมาทางสังคมโซเชียลมีเดียครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมีอะไรที่เขาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับเพราะเทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องเล็กรู้จักใช้อย่างเดียวไม่พอต้องขอรู้เท่าทันด้วยจะได้ทันสมัยปลอดภัยทั้งครอบครัวแน่นอนและพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ TICTACTECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยีวันนี้สวัสดีครับ